ສະບາຍດີ FC ທຸກໆຄົນ ມື້ຊ່ອງແມ່ນ້ອຍ Channel ຊິພາມາເບິ່ງພິທີການເຮັດປະເພນີລາວ ເຮັດໝາກເບັງເດີ.
ບໍ່ ຢູ່ຮ່ອງເດ້
ປະມານນີ້
ຄົນສາມ
ເອົາ
ໃຫ້ມັນກິນ
ເອົ້າ ມັນບໍ່ສຸກ
ຂ້ອຍຄິດວ່າເດ້
ເອີ ໃຫ້ມັນສຸກ ໃຫ້ມັນຫອມ
ເຂົ້າປຸ້ນມາກ່ອນ ຢູ່ໃນໝໍ້
ເສັດແລ້ວ ເຂົ້າປຸ້ນແຫຼະ ພໍດີອ່ະ.
ເອີ
ອັນນີ້ສ່ວນຫຼາຍຜູ້ດີປັບ ຄັນລະຊັ້ນກໍຢາກເຄັມ <laughs> ມືມັນໜັກ.
ເຜັດຄັກ. ເອົາເຂົ້າໄປຊ່ວຍກ່ອນ.
ເອີ ນະ ຢ້ານມັນຂ້າມມາ. ໂອ້ ແຕ່ແຊບ ອະລ່ອຍ.
ໂອ້ຍ ໂລອັນນັ້ນ 10 ພັນ.
ດີແລ້ວ 10 ພັນ ທຳມະດາ 15. ຂາຍເຂົ້າ 10 ພັນນັ້ນດີແລ້ວ. 15.
ອາ ຈະໝູ ເທສເລີຍ ເທສຂາ.
ถุงน้อยหลาย ถุงใหญ่บ่มีหว่า
น้อย น้อยไม่คือเอาส่งซีนี่
นี่อันนี้มันถุงใหญ่นี่นี่คือนี่มันถุงใหญ่ก็เลยนะ ถุงมันถุงเรื่องเข้านี่นะ นี่เอาใส่รถนี่ ไปเห็นอีเวนต์มันใส่ตลอด
นิวหัวไปท้าไอ้ผักห้อง
หึ
ไปสิเกินหรอวะ
นิว
โอ้ผักให้ พวกหมอสีไข่
อืม
เออโอ้มัน ท้องสิเกิดอะไรจังเอาไปฝาก
ปวด ห้องปั้นปวด ปั้นนอนก็บ่ได้เลย
เออ
ปั้นแล้วมันดิ้น
อืม ก็ได้เนาะยังนมยังน้อยก็เอาเกี่ยวเอา
บอกกันน้อยน้อยอยู่ เขาไปรับดูน้ำกันยังไงเขาว่ามีลูกมีเต้า
<laughs> เอาวัยรุ่นวัยไฟ
มีอะไรลูกมาเป็นอย่างนั้น
มัน
ไม่ได้อีกแล้วก็ได้ นั่นละพี่
เดี๋ยวมันตอนเรื่องนี้นะ มันบละลายเหรอ
เอาเราล้วนมันปัดที่นี่มาเนาะเนาะ เราไปคันใดขึ้นพุ่นเนาะ โอ้ย มันหนีเลย
เออต่ำ